อาการไม่พึงประสงค์ซึ่งเป็นลิ่มเลือดอุดตันเนี่ยปรากฏว่า ในกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดขึ้นเนี่ยมันมีโอกาสเสียชีวิต บี บี ซี รายงานลิ่มเลือดที่เป็นผลข้างเคียงของวัคซีน แอสตราเซเนกาเนี่ย แม้พบได้น้อย แต่เมื่อพบเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้สูง ฟังแล้วอันนี้สะเทือนใจเพราะว่านี่คือวัคซีนซึ่งตัวผมเองยังรอฉีดเข็มสองอยู่ด้วย ทีมวิจัยจากหลายสถาบันทางการแพทย์ของสหราชอาณาจักรเผยผลการศึกษาล่าสุดในวารสาร New England Journal of Medicine โดยชี้ว่าการเกิดลิ่มเลือดซึ่งเป็นผลข้างเคียงหลังฉีดวัคซีน แอสตราเซเนกาเข็มแรกสามารถก่อความเสี่ยงที่จะทำให้ผู้เกิดอาการนั้นเสียชีวิตได้ แม้แต่ในคนอายุ น้อยที่สุขภาพแข็งแรง การเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลจากพลเมืองสหราชอาณาจักรที่เกิดลิ่มเลือดอุดตัน สองร้อยยี่สิบ รายหลังจากได้รับวัคซีน แอสตราเซเนกาเข็มแรกไปแล้วไม่เกิน สามสิบ วัน โดยมีการติดตามเก็บข้อมูลในโรงพยาบาลต่างๆผลวิจัยพบว่าในหมู่ผู้รับวัคซีนที่มีอายุต่ำกว่า ห้าสิบ ปีจะมีโอกาสเกิดลิ่มเลือดได้ หนึ่งใน ห้าหมื่น คน ซึ่งนับว่าเป็นอัตราการเกิดผลข้างเคียงที่ ที่ไม่มากเนี่ยนะฮะอย่างไรก็ตามผู้ที่มีลิ่มเลือดเนี่ยตามลักษณะของกลุ่มอาการ วี ไอ ที ที นี้เนี่ย หรือภาวะเลือด ออกง่ายจากเกล็ดเลือดต่ำ และลิ่มเลือดอุดตันหลอดเลือดนั้นเนี่ยเสียชีวิตไปเนี่ยถึงร้อยละยี่สิบสามของกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด ในกรณีของผู้ที่มี ผู้ที่มีกลุ่มอาการ วี ไอ ที ที อัตราการตายจะพุ่งสูงขึ้นไป เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ หากมีปริมาณเกล็ดเลือดต่ำมาก และภาวะเลือดออกในสมองร่วมด้วยโอ้ ศาสตราจารย์เบเวอร์ลี่ฮันต์หนึ่งในทีมผู้วิจัยจาก King's College London บอกว่ากลุ่มอาการที่เป็นผลข้างเคียงของวัคซีนดังกล่าวสามารถจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้เนื่องจากกลุ่มตัวอย่างที่ทำการศึกษาถึงร้อยละห้าสิบไม่มีโรคประจำตัวหรือประวัติของอาการเจ็บป่วยที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับ การเกิดลิ่มเลือดมาก่อน ทีมผู้วิจัยระบุ ว่ากลุ่มอาการ วี ไอ ที ที ยังเป็นผลข้างเคียงที่พบได้ แต่ในหมู่ผู้รับวัคซีน แอสตราเซเนกา เท่านั้น แม้จะเคยมีรายงานว่าพบ การเกิดลิ่มเลือดในกลุ่มผู้รับวัคซีนของไฟเซอร์ด้วยเพียงไม่กี่รายแต่อาการที่พบนั้นยังถือว่าไม่เข้าข่ายกลุ่มอาการ วี ไอ ที ที ที่ผู้วิจัยทำการศึกษาแต่อย่างใด เมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาคณะกรรมการร่วมว่าด้วยการให้วัคซีนและสร้างภูมิคุ้มกันหรือ เจ ซี วี ไอ ของอังกฤษนะฮะสหราชอาณาจักรเนี่ยได้แนะนำให้เสนอวัคซีนทางเลือกอื่นๆนอกเหนือจาก แอสตราเซเนกา แก่คนอายุต่ำกว่า สี่สิบ ปี หลังมีรายงานเรื่องการเกิดลิ่มเลือดซึ่งแม้จะพบได้น้อยแต่ก็เกิดขึ้นกับคนวัยหนุ่มสาวเป็นส่วนใหญ่อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญ บางรายมองว่าสามารถจะให้วัคซีน แอสตราเซเนกากับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า หกสิบ ปีได้ในสถานการณ์ที่อัตราการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังพุ่งสูง ปัญหาของผมก็คือว่าอันนี้คือ บี บี ซี ซึ่ง บี บี ซี นี่ของประเทศไหนของอังกฤษใช่ไหม แล้ว แอสตราเซเนกา มันของประเทศไหนมันของอังกฤษ นี่ไม่ใช่สื่อรัสเซีย อาร์ ที รายงานเพราะฉะนั้นผมก็ต้องให้ ให้ให้ความชัดเจนตรงนี้ว่า บี บี ซี เขาคงไม่ต้องการที่จะโจมตี วัคซีนของประเทศอังกฤษ แล้วมันก็เป็นวัคซีนซึ่งคนในอังกฤษฉีดเยอะ แล้ว บี บี ซี ก็เป็นสื่อซึ่งหนุนให้คนฉีดวัคซีนด้วยไม่ไม่ได้เป็นสื่อแนวแบบเสรีชนที่ปฏิเสธวัคซีนไม่ใช่ บี บี ซี นี่เขาหนุนวัคซีนเขาหนุนวัคซีนพาสปอร์ตด้วย แล้วเขากล้าบอกว่าลิ่มเลือดอุดตันซึ่งเป็นอาการข้างเคียงของ แอสตราเซเนกา เนี่ยถ้าเกิดเนี่ยโอกาสเกิดไม่เยอะแต่ถ้าเกิดเนี่ย คนคนนั้นมีโอกาสเสียชีวิตเนี่ย ประมาณหนึ่งในสี่เนี่ยนะฮะ อายุห้าสิบปีลงมาเท่านั้นนะ ผมอายุเท่าไหร่ ผมอายุสี่สิบสี่ฮะ ผมย่างสี่สิบห้า ผมเลยอยากได้ Richard Mille ไงวันวันเกิดเนี่ยเมื่อวานที่ผมพูดถึงเนี่ยนะฮะ ผมย่างสี่สิบห้า ผมอายุต่ำกว่าห้าสิบไหม แล้วผมจะฉีดไหมแอสตรา ผมก็คงฉีดอะ แต่ผมไม่ได้เป็นผู้หญิงผมก็จะว่าผู้หญิงมีโอกาสมีความเสี่ยงมากคือไอ้สิ่งที่ตลกตลกร้ายเกี่ยวกับเรื่องของไอ้วัคซีนโควิด สิบเก้า รอบนี้คือว่า ของ เอ ซี เนี่ยผู้หญิงเนี่ยเสี่ยงกว่าผู้ชายของไฟเซอร์เนี่ยผู้ชายเสี่ยงกว่าผู้หญิง แต่ว่ากลุ่มซึ่งเสี่ยงอ่ะอาการไม่พึงประสงค์เนี่ย ของไฟเซอร์มันจะเป็น myocarditis ของไฟของ เอ ซี เนี่ยจะเป็นลิ่มเลือดอุดตัน แต่ว่ากลุ่มที่เสี่ยงเนี่ยคืออายุวัยกลางคนนะ สามสิบ สี่สิบเนี่ยแหละ เราสี่สิบกว่าเราก็ คงรอดมั้ง ทำไงได้อะไม่ฉีด ไม่ฉีดก็รอดไหมไม่ฉีดก็รอด แต่ฉีดดีกว่า นี่ไงนี่คือความเสี่ยงที่รับไง เราเราเข้าเราทุกคนเข้าใจไหมความเสี่ยงที่รับเนี่ย ความเสี่ยงที่รับเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตผมถึงบอกว่ามันไม่ต้องล็อกดาวน์ ความเสี่ยงที่รับเนี่ยนะฮะพลเมืองในกรุงเทพเนี่ยติดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าไปกี่ล้านคนแล้ว ติดไปกี่ล้านคนแล้วกลัวไหม ตายกี่คน ก็เหมือนกันผมก็บอกว่าเฮ้ย ชีวิตเนี่ยมันมีความเสี่ยงเว้ย ชีวิตมันมีความเสี่ยง ฉีดวัคซีนมีความเสี่ยงเจอลิ่มเลือดอุดตันไหมมี หนึ่งในแสน ฉีดไฟเซอร์โมเดอร์นามีโอกาสเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบไหมมี ก็ถ้าเป็นผู้ชายก็ ก็ประมาณนั้นนั่นแหละ หนึ่งในแสนใช่ไหมหรือหรือสามในแสน whatever โอเค ก็เหมือนกันนะฮะผมบึ่งรถมาแต่เช้าตีสี่ตีห้าเนี่ยขับไปหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมบนทางด่วน โอกาสชนมีไหมมีหนึ่งในเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่ามันก็ทำอย่างนั้นทุกเช้า ก็เหมือนกันนะฮะ ถ้าหยุดล็อกดาวน์โอกาสที่เจอโควิดมีไหมมีโอกาสที่ตายจากโควิดมีมีไหมมี เยอะไหมไม่เยอะ เหมือนกันโรงเรียนไปโรงเรียนเนี่ยเด็กไปโรงเรียนเนี่ยโอกาสที่ลูกจะเจอโควิดมีไหมก็คงจะมี แต่เยอะไหมไม่เยอะน้อยแล้วต่อให้ติดเป็นอะไรไหมไม่เป็น เด็กที่เป็นมีอะไรไหมมีเยอะไหมไม่เยอะ ความอ่อนหัดของมนุษย์คือ ดันคิดว่าตนเองรับความเสี่ยงไม่ได้ทั้งที่ทุกๆวันปกติก็รับความเสี่ยงอยู่แล้ว ชีวิตมันคือการ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีรสนิยม โดยที่ลดความเสี่ยงในการใช้ชีวิตอย่างนั้นให้มากที่สุดเท่าที่มากได้แต่ว่ายังต้องใช้ชีวิตอย่างนั้นต่อ